อันนี้คือเคยสั่งมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ สั่งมาห่อเดียวประมาณ 9 บาท ก็ใช้ดี ใช้ดีมาก นี่ข้างในเป็นแบบนี้ <coughs> แล้วก็ เป็นแผ่นแบบนี้ ข้างหลัง แต่ว่าเขาใช้เวลา ใช้ความร้อนหรือใช้เวลาไม่รู้นะคะ ถ้าอยู่ในห้องแอร์เนี่ยรู้สึกว่ากว่าจะรู้สึกร้อน มันอาจจะต้องโดนแบบทำปฏิกิริยากับเหงื่อนิดนึง แล้วมันก็จะ มีความร้อนๆ ติดไว้ทั้งคืนเลย ตื่นมาก็ผ่อนคลายดี ดีมาก ถูกด้วยนะคะ